ขณะนี้พวกเรากำลังสัมผัสกับสนามพลังงานควอนตัมที่เกิดขึ้นจากอานุภาพของการมีสติอยู่กับลมหายใจ ที่เราเรียกภาษาของฟิสิกส์ว่าการ warp experience หรือ warp code หรือ code warp ที่พวกเรากำลังรู้สึก กับประสบการณ์นี้ร่วมกันกับผมอย่างชัดเจนและ ลึกซึ้ง นั่นคือความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเรา สัมผัสกับพลังงานของพระเจ้า ที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือหรือคัมภีร์ พระเจ้าที่ไม่ได้เป็นแค่รูปปั้นรูปบูชา อยู่ในโบสถ์หรือวิหาร แต่พระเจ้าที่อยู่ในสายเลือดอยู่ใน DNA อยู่ในยีน อยู่ในลมหายใจของเรา ที่กำลังสั่นสะเทือน ที่กำลังสั่นสะเทือนชีวิตของเราผ่าน ความรับรู้แห่งสติสัมปชัญญะ ความรู้สึกนี้ คือความรู้สึกตื่นตัว ไม่ว่าพวกเราจะทำสมาธิ โปรแกรมจิตด้วยการลืมตาหรือทำสมาธิด้วยการหลับตา เรากำลังเชื่อมโยงกับอานุภาพของการเรียงตัวของดวงดาวบนท้องฟ้า เรากำลังเชื่อมโยงกับรหัสจักรวาลที่เป็น infinity ของวันนี้ของวินาทีนี้ของลมหายใจนี้ของ